ตอนนี้เหรอทำโรงงาน
ทำโรงงาน
แล้วก็พอวันพระก็ขายพวงมาลัยมั่งอะไรมั่งเงี้ยก็ทำอินดีมด้วยตอนนี้ทำอินดีม
วัน ครับวันพระขายพวงมาลัยแต่วันธรรมดาทำโรงงาน
ค่ะ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
60
60นะฮะ
ค่ะ
เจอธุรกิจดีมได้ยังไง
เจอญาติแนะนำ
ญาติแนะนำตอนนั้นคิด
ค่ะ โค้ชอู้อะแนะนำ
เขา มาชวน พี่ส้มรู้สึกยังไงตอนนั้น
พี่ส้มอ่ะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่เขาบอกว่าอยากพี่ส้มมีครีมนะก็เลยอุ้ยแล้วครีมเพราะเป็นคนชอบใช้อยู่แล้วใช่ไหมใช้ครีมพวกอะไรเครื่องสำอางเนี่ยชอบ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อืมอืม
ก็เลยลงแพ็กเกจไปเลย
อ่า
ตอนนั้น
มาแบบเอ้ยมีครีมนะ
จ้ะ
เราก็ชอบสวยความสวยความงามอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ก็เลยได้ซื้อ
ค่ะ
มาทดลอง
ค่ะ
แล้วพอได้เข้ามาทดลองมาเรียนรู้เป็นยังไงบ้างในระบบนี้
เพราะว่าเนาะ ตอนแรกอ่ะพี่ส้มก็คิดว่าโอ๊ย เข้ามาแล้วกะใช้เครื่องสำอางเงี้ยนะ
ใช้สินค้าเฉยๆแหละ
พอเข้ามาแล้วมันมาเรียนรู้แล้วโอ้ยมันไม่ใช่เนาะ
เฮ้ย อ่าอ่าอ่า
มันได้รายได้เนาะ
เออเออเออ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยศึกษาเนาะ
อืมอืมอืม
มันก็เริ่มทำก็เริ่มได้รายได้มา
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมมัน ได้นี่ว่าถ้ายิ่งเรายิ่งทำยิ่งได้อ่ะ
อ่า
คือก็เลย อายุป่านนี้แล้วเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วทำงาน เราจะไปทำ
ไหว
อะไรมันก็ไม่ไหวแล้ว
คือเฮ้ยเราจะทำไหวไหมเราอายุ60แล้วนะ
เริ่มใช่ ค่ะ
เฮ้ยแล้วไอเนี้ยมันสามารถทำให้เรามีรายได้ได้ด้วย
ต้อง
ก็เริ่มคิดละ
คิดแล้วตอนนี้ก็คิดแล้วก็เริ่มตอนนี้ก็ว่า
เริ่มคิด เฮ้ยก็ได้เข้ามาศึกษา
ใช่แล้วก็เรียนรู้
มาเรียนรู้ มันเลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
ใช่ตอนนี้มั่นใจมากเลย
นะ โอ้โหตอนนี้เห็นว่า
ก็เลย
เริ่มไปขายของเริ่มชวนคนเริ่มมีคนมาสนใจตอนนี้มีผลลัพธ์แล้วอ่ะ
ใช่ มีเริ่มมีมาเรื่อยๆนะตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ทุกๆอุ้ยเปิด
เออเออ
ดูโทรศัพท์อุ้ยเงินเข้ามาเลย
เอ้ย เอ้ย
ดีใจมากเลยนะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
รู้สึกยังไง
เฮ้ยเราก็ทำได้เว้ย
มาถูกทางแล้ว <laughs> เราก็ทำได้
มาถูกทางแล้วเว้ย
เออเออเออ
แล้วตอนเนี้ยขาย ไอ้งาดำได้อ่ะเมื่อคืนมีคนโทรมาอีกนะ
อืมอืม มุด ทำไมงาดำถึงขายดีมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ตอนแรกอ่ะพี่ส้มเป็นคนเจ็บเข่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วมางาน
ไอตัวเราเองนี่แหละมีปัญหาเรื่องไขข้อ
ใช่แล้วพี่ส้มก็ มาวันนั้น
อืม
ได้อะกล่องหนึ่งเขาให้มากล่องหนึ่งพี่ส้มก็เลยอัดเลย2
อ่าอ่า อ่าอ่า
เม็ด
อ่า
พอตื่นมาเฮ้ยมันค่อยชั่วนี่หว่า
อ่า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 
แล้วก็พอเราไปถึงบ้านอีกอัดอีก2 เม็ดตอนนี้
เออเออ
อัดไปเรื่อยๆ
อืม
พอหมดกล่องแล้วโอ้ตอนนี้สบายเลย กระดงกระไดขึ้น
อืม
ไม่เป็นไรแล้ว
คือก็เกิดจากการใช้สินค้าของเรานี่แหละในเอดีมแพลตฟอร์มเนี่ยเกิดความประทับใจ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เกิด
ก็เลยเอาเรื่องราวของเราไปทำไงฮะ
ใช่ ก็เลยไปเล่าให้เขาฟังตอนนี้ก็เลยเอาไปให้เขาชิมด้วย
ไปเล่า เอาให้เขาลองให้เขาชิมเอาไปเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ ก็เลย
ปรากฏว่าเป็นไง
เขาก็เลย มันกินดีนี่หว่าก็เลย
เออเออเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส้มจะสั่งแล้ว
อืมอืม อ่า เริ่มมีสั่งเข้ามาเริ่มสั่งเข้ามา
ส้ม จะสั่งเข้ามา
ก็เลยทำให้พี่ส้มมีรายได้ด้วย
ใช่ตอนนี้ไฟเบอร์อีกเขาสั่งอีก3 กล่อง
โอ้โห งาดำไฟเบอร์เริ่มมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะฮะนี่เห็นไหม
แล้วงาดำก็
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ
กินดีมาก
กินดีมาก
พี่ส้มเห็นเลยเห็นกับตัวเองแล้ว
เห็นผลเลย